ตำนานบทหนึ่งมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับหญิงแพศยาเจ้าแผนการที่งามปานล่มเมือง ไม่มีบุรุษหน้าไหนไม่พ่ายนาง ทุกคนรู้จักนางในนามเซียจี นางแพศยาแห่งยุค เซียจีเป็นธิดาของเจิงมูกง ผู้ครองแคว้นเจิ้ง ทั้งงดงามและเก่งกาจเรื่องยั่วชายให้หลงใหล นางมีสัมพันธ์สวาทกับบุรุษหลายคน จนทำให้เกิดเหตุการณ์ขึ้นมากมาย แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไร สุดท้ายนางมักจะเป็นผู้ชนะ เพราะความแซ่บ เด็ด เผ็ดอันดับหนึ่ง หลังจากที่ตายมา 2,000 ปี เซียจีได้รับการติดต่อจากไปเตา ผู้ควบคุมระบบเวียนว่ายตายเกิด ให้ใช้ความสามารถพิเศษบวกกับความหน้าไม่อาย เข้าไปช่วยเหลือบรรดาหญิงสาวที่กำลังทุกข์ใจ โศกสันจากเรื่องรัก ไม่รู้ว่าภารกิจนี้จะยากเกินไปไหม แต่ถ้าคุณทำได้ ผมจะส่งคุณไปเกิดใหม่ ไม่อยากจะเมาส์ เรื่องตบตีแย่งชิงฉันน่ะเก่ง ลองอ่านประวัติสิ ฉันน่ะขึ้นเป็นฮองเฮาถึง3รัชสมัยเชียวนะ ผู้ชายฆ่ากันตาย 8-9 คนเพื่อจีบฉันเนี่ย ฉันสวย ฉันสตรอง ฉันรอด ฉันตายยากยิ่งกว่าแมลงสาบ ไหนภารกิจอะไร เดี๋ยวจะ mission complete ให้ดู และแล้วโลกพันธกิจทั้ง7ก็เริ่มขึ้น บทที่ 1 ณ โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง หญิงสาวที่อยู่ในอาการโคม่ามาหลายวัน ในที่สุดก็ฟื้นได้สติ ตอนที่เธอลืมตาก็กวาดตามองไปรอบๆ ด้วยความสับสนก่อนเป็นอันดับแรก จากนั้นริมฝีปากก็บิดโค้งเป็นรอยยิ้มทรงเสน่ห์ หมอเวรรีบเข้ามาตรวจดู จากการแจ้งของพยาบาล พลางหยิบเวชระเบียนขึ้นมาสอบถามอาการคนไข้ทันที คุณชื่ออะไร หยวนนั่ว ปีนี้อายุเท่าไหร่ 20 คุณหมอถอนหายใจด้วยความโล่งอก เพราะข้อมูลที่ตอบมานั้นถูกต้องทั้งหมด ซึ่งบ่งชี้ว่าเธอไม่ได้มีอาการสูญเสียความทรงจำ เมื่อตรวจดูเวชระเบียน ย้อนหลังหลายวันของคนไข้อย่างละเอียด ก็พบว่าไม่มีอาการแทรกซ้อนอื่นๆ อีก 2-3 วันเธอก็สามารถออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว แต่เมื่อคุณหมอหนุ่มเงยหน้าขึ้นก็พบว่า หญิงสาวกำลังจ้องมาที่เขาตรงๆ ภายใต้แสงแดด ผิวของเธอช่างขาวใสราวกับหยกหิมะ รูปร่างบริสุทธิ์งดงามไร้ที่ติ เธอเป็นผู้ป่วยที่เพิ่งรอดจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ แต่สีหน้ากลับไม่มีความเหนื่อยล้าให้เห็น แววตาของเธอดูราวกับมวลไม้ที่เบ่งบานรับแสงตะวัน ความมีชีวิตชีวาช่วยเผยเสน่ห์จากภายในสู่ภายนอก เป็นความงดงามที่มีชีวิต คุณหมอ ข้อมือฉันเจ็บเจ็บ ดูให้หน่อยได้ไหมคะ เสียงหญิงสาวช่างนุ่มนิ่มราวกับขี้ผึ้งหลอมไฟ เหมือนกับชื่อของเธอ เธอค่อยๆยื่นมือออกมาวางบนมือของคุณหมอหนุ่ม ด้วยท่าทางออดอ้อนน่าเอ็นดู คุณหมอหนุ่มหน้าแดง แม้ว่าจะถูกตั้งฉายาว่าต้นไม้น้ำแข็ง เขาก็ไม่สามารถต้านทานเสน่ห์เย้ายวนของหญิงสาวตรงหน้าได้ เธอสวยจริงๆ เสน่ห์เหมือนจะเปล่งออกมาจากกระดูก สวยจนไม่อาจหลบเลี่ยงได้ ไม่กี่วันก่อน ตอนที่เธอตกอยู่ในอาการโคม่า เขาไม่เคยคิดเลยว่าเธอที่ตื่นขึ้นมา เคลื่อนไหว จะสวยกว่าตอนที่นอนนิ่งเป็น10เท่า ไม่ เป็นร้อยเท่าต่างหาก มือของเขาสัมผัสลง ไปยังไม่ทันที่จะเอ่ยถาม หญิงสาวก็เคลื่อนตัวเข้าใกล้ ลักยิ้มบุ๋มตรงข้างแก้ม ทำให้รอยยิ้มหวานฉ่ำขึ้นอีกหลายระดับ คุณหมอ นวดให้ฉันหน่อยนะคะ เดี๋ยวเดียว เดี๋ยวก็หาย คุณหมอหนุ่มกลั้นหายใจช่วยนวดข้อมือบางด้วยมือที่สั่นเทา คือตรงนี้ใช่ไหมครับ หญิงสาวขบริมฝีปากล่าง เปล่งเสียง อืม ยาวๆออกมา เสียงนี้ทำให้คนได้ยินถึงกับขนลุกซู่ทั้งตัว คุณหมอหนุ่มหัวใจเต้นโครมครามไม่กล้าอยู่ต่อ เกรงว่าหากนั่งนานไปอีกแค่วินาทีเดียว ก็คงถูกมารน้อยตนนี้ดูดวิญญาณออกจากร่าง เขาพยายามหลบหนี แต่ก็ยังอดไม่ได้ที่จะหันกลับมามองเธออีกหลายครั้ง หญิงสาวนั่งเอนล่างกับหัวเตียง ขยิบตาให้พลางยิ้มอย่างเปิดเผยดูไร้เดียงสา ตำราโบราณมีบันทึกไว้ว่า มารร้ายสามารถทำให้ใจของผู้คนหลงใหลเคลิบเคลิ้ม กระทั่งนักแสดงสาวที่สวยที่สุดในตอนนี้ ยังเทียบไม่ได้กับจริตจักร้านของคนสวยแม้แต่1 ใน 100 คุณหมอหนุ่ม จิกปลายนิ้วตัวเองเรียกสติกลับ หัวใจเต้นไม่เป็นสัมรีบหันหลังเดินออกจากห้องไปทันที หลังจากคุณหมอออกไปแล้ว ชายชุดขาวก็ปรากฏกายขึ้นกลางอากาศ โดยที่มีรูปลักษณ์โปร่งแสง และมีแค่หยวนนวดเท่านั้นที่มองเห็น เขาสะบัดมือแสงสีขาววูบวาบ บังเกิดกรงขาวที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ห่อหุ้มพวกเขาเพื่อแยกออกจากโลกภายนอก เขาไม่ได้อยู่ในแผนการ เธอไม่จำเป็นต้องเสียแรงยั่วเขาหรอก ชายผู้นั้นปลายตามองมาที่หยวนนั่วอย่างเย็นชา โดยสีหน้าไร้อารมณ์ หยวนนั่วใช้รอยยิ้มโปรยเสน่ห์ให้คุณหมอหนุ่มเมื่อครู่ มองไปยังอีกฝ่าย หลังจากวิญญาณล่องลอยมากว่า 2,000 ปี ในที่สุดข้าก็มีกายเนื้อ เลยอยากทดสอบดูสักหน่อย ที่ท่านมาทาบทามก็เพราะข้ามีเสน่ห์ในการยั่วยวนไม่ใช่หรือ ท่านไปเตา ขานชื่อออกมาด้วยน้ำเสียงออดอ้อน หากเป็นคนธรรมดาได้ยินคำเรียกขานหวานๆแบบนี้ ก็คงหลงใหลได้ปลื้มไปแล้ว แต่สำหรับไปเตา เขากลับไม่รู้สึกอะไร เขาล้วงสมุดบันทึกเป็นตายออกมาอย่างไม่แยแส น้ำเสียงเรียบสงบอ่านตัวอักษรเน้นย้ำทีละคำ ทีละคำ เซี่ยจี งดงามเป็นหนึ่งในใต้หล้า เคยดำรงตำแหน่งฮองเฮา3 สมัย เป็นฮูหยินขั้นสูงถึง7 ครั้ง ผู้คนพากันหลงใหลได้ปลื้มนาง ต่างเสียสติเมื่อพบหน้า เมื่อได้ยินชื่อตัวเองเซี่ยจีก็ยกมือป้องปากแล้วยิ้มน้อยๆ เอนกายลงไปพิง ฟูกเตียงอย่างเกียจคร้าน ใบหน้าเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ โอ๊ย ท่านไปเตาเอาเรื่องเก่าเรื่องแก่มาพูดทำไมเนี่ย ก็แค่ทำให้ผู้ชายสู่ขิตไม่กี่คนเอง เซี่ยจีจำอดีตได้ ถึงแม้จะรู้สึกภูมิใจแต่ก็ไม่ได้แยแสอะไร สำหรับเซี่ยจี รัก ใคร่ ไหล หลง เป็นเพียงการเล่นสนุกกับชะตากรรมอันโหดร้ายก็เท่านั้น ต่อให้ประวัติศาสตร์บันทึกว่าเธอคือนางมารแพศยาแห่งยุค ผู้คนรุ่นหลังปฏิบัติต่อเธอราวกับโสเภณี และใช้คำพูดหยาบคายเมื่อเอ่ยถึง เธอก็ไม่ได้ใส่ใจต่อคำพูดเหล่านั้นแม้แต่น้อย สิ่งที่สำคัญก็คือการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เธอชอบใช้ผู้ชายเป็นของเล่น เล่นทีละคน คนแล้ว คนเล่า ซึ่งเป็นอะไรที่เพลิดเพลินเจริญใจนัก เธอเคยคิดว่าตัวเองอาจจะหลอมละลายกลายเป็นโคลนหรือหยาดฝนหลังจากสิ้นใจ แต่ไม่คิดว่าจะต้องตกอยู่ในความโดดเดี่ยวนานถึง 2,000 กว่าปี ช่างเถอะ ในที่สุดเธอก็กลับมาแล้ว ไปเตาจ้องมองหญิงสาวตรงหน้า ความวิตกกังวลวูบไหวในใจ นับตั้งแต่อาจารย์ของเขาทิ้งระบบเวียนว่ายตายเกิดไว้ให้ เขาดูแลแล้วจากไป ก็เกิดจุดบกพร่องขึ้นในโปรแกรม เจ้าของร่างหลายคนปฏิเสธที่จะให้ผู้ปฏิบัติภารกิจที่หน้าตาขี้เหร่กว่าตัวเองเข้าสิงในร่างกาย ถึงแม้จะทำการซ่อมแซมโปรแกรมไปเรียบร้อย แต่ยังไงก็จำเป็นต้องมีการทดสอบ เหตุผลที่เลือกเซี่ยจีก็เพราะหน้าตาของเธอสามารถเข้ากันได้กับร่างผู้หญิงทุกคนบนโลกนี้ ซ้ำเธอก็เป็นเพียงมนุษย์ไม่ใช่เทพเซียน ไม่มีความสามารถเสมือนพวกจอมมาร จึงไม่อาจเล่นแง่กับทูตสวรรค์ที่ควบคุมระบบอย่างเขาได้ ไปเตาเอ่ยต่อ เพื่อทดสอบว่าโปรแกรมคำสั่งกลับมาทำงานเป็นปกติแล้วหรือไม่ ฉันจะยืมวิญญาณของเธอ เซี่ยจี ถ้างานสำเร็จ ฉันจะไม่ส่งเธอกลับไปที่เดิมอีก ตราบชั่วนิรันดร์ คำว่าไม่ส่งกลับไปที่เดิมสลักลงกลางใจ เมื่อได้ฟังเซี่ยจีก็ยื่นมือออกมาลูบไล้ชุดผ้าไหมปักลายกระเรียนของไปเตาอย่างชื่นชม ปลายนิ้วมือเคล้าคลึงไปมา ท่านไปเตาเจ้าขา ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่พาข้าออกมาจากขุมนรกที่ไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวัน วันหน้าข้าจะตอบแทนนายท่านแบบถึงใจเลย ไปเตาไม่ได้มองหน้าคนพูดด้วยซ้ำ ผลักนิ้วมืออีกฝ่ายออกไป ไม่ต้องตอบแทนหรอก แค่พยายามทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดก็พอแล้ว ตามข้อตกลง คะแนนแต่ละงานที่ทำสำเร็จ จะได้รับรางวัล และรางวัลนี้เธอสามารถที่จะเอาไปใช้ในโลกปัจจุบันของตัวเองได้ หลังออกจากขุมนรกมาอยู่ในโลกปัจจุบัน ตอนที่ลืมตาเธอก็พบว่าเจ้าของร่างนี้มีอาชีพเป็นดาราเกรดซีของโลกในอีก 2,000 ปีต่อมา หากเธอทำการทดสอบระบบเวียนว่ายตายเกิดให้ไปเตาสำเร็จ เธอจะได้รับกายหยาบของมนุษย์เป็นสิ่งตอบแทน ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง หลังจบงานเธอก็จะได้ใช้ชีวิตอยู่ต่อ ในฐานะมนุษย์ได้อย่างแท้จริง หมายเหตุ ระดับดาราจีนมักจะมีการจัดแบ่งออกดังนี้ ระดับ 1 เกรด A ระดับ 2 เกรด B ระดับ 3 เกรด C ทำธุรกิจหนนี้คุ้มจริงๆ เซียจีขยับเข้าใกล้ ถามอย่างเจ้าเล่ห์ว่า รางวัลอะไรก็ได้ทั้งนั้นหรือ ไปเตาตอบว่าใช่ จากนั้นก็ยกมือขึ้นดันหญิงสาวไม่ให้กระแสเข้ามาใกล้ โปรด รีบรำลึกความทรงจำของเจ้าของร่างเดิมด่วน งานจะได้ออกมาดี ฉันขอแนะนำให้เธออุทิศตัวเองกับบทบาทตัวละครปัจจุบัน เซียจีกลับไปนั่งลงใหม่ เธอจ้องมองเขาด้วยความสนใจ ได้เลยนายท่านไปเตา จากนี้ไปข้า ฉันจะชื่อหยวนนัว ไม่ใช่เซียจีอีกแล้ว พูดจบเธอก็หลับตาปล่อยให้ความทรงจำของเจ้าของร่างเดิม ไหลเข้าสู่จิตวิญญาณของตัวเอง หยวนนัวเป็นนักศึกษาวิทยาลัยภาพยนตร์ปี 4 ที่ทั้งสาวและสวย แต่โชคร้ายประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ เพราะเห็นแฟนกับเพื่อนสนิทมีอะไรกัน ตามบทเดิมหลังจากที่หยวนนัวฟื้นขึ้นมา ก็ทนไม่ได้ที่ตนประสบอุบัติเหตุจนแท้งลูก หนำซ้ำแฟนยังทรยศ ทำให้จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ตอนที่ไปคิดบัญชีกับแฟนและเพื่อน ก็ดันถูกเพื่อนโต้ตอบกลับด้วยการสร้างข่าวปลอมใส่ไฟเธอ เธอถูกสื่อประโคมข่าวว่าเป็นแฟนเก่าผู้ร้ายกาจ ตอนนี้เพื่อนคนนั้นเริ่มมีชื่อเสียงในวงการบันเทิง แฟนคลับส่วนใหญ่ไม่รู้ความจริง ต่างพากันลุมด่าหยวนนั่วยกใหญ่ เพื่อนเธอยังอาศัยอิทธิพลของแฟนเก่าเธอ เที่ยวได้บอกใครต่อใครว่าหยวนนั่วเสียสติไปแล้ว แถมยังไปเอาใบรับรองจากโรงพยาบาลที่ไหนไม่รู้มาโชว์อีกด้วย หยวนนั่วพยายามแก้ข่าวแต่ไม่มีใครเชื่อ หยวนนั่วเป็นเด็กกำพร้าเติบโตโดยอาศัยมรดกที่พ่อแม่ทิ้งไว้ เธอไม่มีญาติพี่น้องคอยช่วยเหลือให้คำปรึกษา หรือแม้แต่จะปกป้องหลังจากจิตใจกระทบกระเทือนอย่างหนัก ก็เอาแต่จมอยู่กับความเศร้า อาการโรคซึมเศร้ากำเริบขึ้น จนสุดท้ายก็ฆ่าตัวตาย บทที่ 2 ฆ่าตัวตาย เพราะผิดหวังในความรักหรือ ขณะที่หยวนนั่วคนใหม่กำลังรับความทรงจำเดิมจากเจ้าของร่าง เวลาเดียวกันก็ยังรับข้อมูลของโลกปัจจุบันเอาไว้ด้วย ได้ยินแล้วคิดถึงอดีต ตอนที่ยังมีชีวิตฉันเคยตกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก ฉันยังไม่สิ้นหวังต่อชีวิต เจ้าของร่างนี้ไม่ควรดูถูกชีวิตตัวเองเลย ไปเตากล่าวออกมาอย่างเย็นชา เพราะเจ้าของร่างมีอาการโรคซึมเศร้าอยู่ก่อนแล้ว โรคซึมเศร้าเป็นอาการผิดปกติทางสมอง ทำให้เกิดอาการเศร้าใจ หม่นหมอง หงุดหงิด กังวลใจ หรือบางทีก็ขาดความสนุกสนานเท่าที่ควร ถ้าอาการกำเริบก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ หยวนนั่วพยักหน้า จู่ๆความคิดบางอย่างก็ผุดขึ้นมาในสมอง รีบถามว่า แล้วตอนนี้ฉันเป็นโรคซึมเศร้าด้วยไหม แหม เพิ่งมาอยู่ในโลกได้แป๊บเดียว ไม่ทันได้เล่นสนุกอะไรเลย ยังไม่อยากถูกโรคที่มีชื่อน่ากลัวแบบนี้ ควบคุมเอาไว้นะ ไปเตาแก้ไขคำพูดของเธอ นี่เป็นการปฏิบัติงาน ไม่ใช่มาเล่นสนุก ขอให้มองเป้าหมายอย่างจริงจังหน่อย นอกจากนี้เพียงเธอรักษาอารมณ์และจิตใจให้มั่นคง โรคซึมเศร้าของร่างนี้ก็จะไม่มีวันกำเริบขึ้นมาได้ หยวนนั่วพยักหน้าอย่างพึงพอใจ เธอเอื้อมมือไปม้วนชายเสื้อของไปเตา กล่าวถึงประเด็นสำคัญทันที นายท่านไปเตา เป้าหมายของงานคืออะไรคะ ไปเตาตอบ ลบล้างความคับข้องใจของเจ้าของร่าง เจ้าของร่างบางคนจะบอกถึงความปรารถนาในใจอย่างชัดเจน แต่ก็มีบางคนไม่ได้บอกอะไรไว้เลย นี่เป็นภารกิจแรกของเธอ ฉันก็เลยเลือกงานง่ายๆให้ หยวนนั่วมีความปรารถนาอยู่สองอย่าง ขอเพียงเธอทำสำเร็จก็จะได้คะแนนเต็ม เธอถามอย่างรีบร้อน เจ้าของร่างปรารถนาอะไรหรอ ข้อแรก แก้แค้นแฟนเก่าให้รู้สึกเสียใจไปตลอดชีวิต ข้อ 2 ก้าวขึ้นเป็นดาราดังแทนที่เพื่อนสนิท หยวนนั่วหลีตาลงรู้สึกเอื่อยเฉื่อยไปหลายระดับ แค่นี้เอง ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ไปเตาเอามือสองข้างไพล่หลัง ปลายตามองแวบหนึ่ง ฉันจะไม่ให้ความช่วยเหลือใดๆแก่เธอ ยกเว้นฟังก์ชันดวงตาสวรรค์ที่มีอยู่แล้ว ในระบบ ขอเตือนด้วยความหวังดี เป็นหมื่นปีแล้วนับตั้งแต่สร้างระบบนี้ขึ้นมา ยังเจอแค่คนเดียวเท่านั้นที่สามารถปฏิบัติภารกิจลุล่วงจนได้คะแนนเต็มครบถ้วน สำหรับเธอ ในฐานะดวงวิญญาณที่เป็นเพียงแค่มนุษย์ระดับธรรมดามาก่อน ขอให้พยายามสุดกำลัง ปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด หยวนนั่วยืนเปลือยเท้ากับพื้น ใบหน้าเธอตรงตำแหน่งเอว ของไปเตาที่กำลังลอยอยู่กลางอากาศพอดี เธอค่อยๆยื่นมือไปกอดเขาหลวมๆ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นในตัวเอง และจริตจะก้านที่เหมือนจะหยาดลงมาดั่งหยดน้ำ นายท่านไปเตา คุณจะต้องชอบฉันแน่ ฉันนี่แหละจะเป็นผู้ปฏิบัติภารกิจที่ยอดเยี่ยมที่สุดของคุณ ไปเตามองไปอีกทาง ได้เวลากลับสู่โลกพันธกิจแล้ว หยวนนั่วยังต้องเฝ้าสังเกตอาการอยู่ในโรงพยาบาลต่ออีกหลายวัน พอหายดีก็ขอกลับไปพักฟื้นที่บ้านทันที เธอทำให้คุณหมอหนุ่มคลั่งไคล้จนหัวปักหัวปำ ตกลงไปในทะเลแห่งความรัก แต่สุดท้ายเธอก็เชิดหน้าเดินจากไปอย่างหน้าตาเฉย ไปเตาด่าไล่เสียงห้วน ร้ายกาจจริงๆ หยวนนั่วกลับมานอนเอกเขนกสบายอารมณ์อยู่ในอพาร์ตเมนต์ส่วนตัว นายท่านไปเตาที่ฉันทำเรียกว่าการพิชิตใจ ไม่ใช่เรื่องร้ายกาจอะไรสักหน่อย ผู้หญิงเกิดมาก็เพื่อเอาชนะใจผู้ชายอยู่แล้วนี่ ทันทีที่พูดจบ เสียงสมาร์ทโฟนก็ดังขึ้น หยวนนั่วหยิบขึ้นมามองเห็นชื่อเฉินอินบนหน้าจอ อดีตแฟนหนุ่มที่ทรยศเจ้าของร่างเดิมนั่นเอง หลังจากเสียงดัง ขึ้น3 ครั้งก็เงียบลง จากนั้นก็มีข้อความส่งเข้ามาแทน มาเจอกันหน่อยได้ไหม ถ้าจะว่ากันตามเหตุการณ์เดิม หยวนนั่วไม่ได้ตอบตกลงกับเรื่องขอพบของเฉินอิน เธอเอาแต่แช่ตัวเองอยู่ในความโศกเศร้าและเครียดแค้น ไม่พร้อมที่จะพบหน้าคนเคยรัก ไม่คิดเดินหน้าต่อ เธอรู้ว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาขายหน้าขนาดไหน ตอนท้ายที่ตัดสินใจไปเจรจาชำระแค้น ก็เพราะว่าถูกเพื่อนท้าทาย ดังนั้นความอดทนที่มีอยู่น้อยนิดจึงขาดผึง เมื่อเรียบเรียงความเป็นไปได้ของความคิดและความรู้สึกของเจ้าของร่างเดิมเสร็จเรียบร้อย หยวนนั่วก็ถอนหายใจขึ้นเบาๆ อ่อนแอซะจริง พอพูดจบก็หยิบสมาร์ทโฟน พิมพ์ส่งข้อความสั้นๆไปให้เฉินอิน ได้สิ ฉันเองก็อยากพบนาย ทั้งสองนัดพบกันตอนเย็นวันเสาร์ที่ภัตตาคารไฮโซย่านใจกลางเมือง ก่อนถึงเวลานัดหยวนนั่วตั้งใจเป็นพิเศษที่จะปรับรูปโฉมใหม่ เธอมีรูปร่างกลมกลึง เอวคอด ขาเรียวยาว เป็นลักษณะหญิงสาวย้อนยุคที่สามารถเห็นได้ในภาพยนตร์เก่าๆของฮ่องกง แต่หยวนนั่วคนเดิมชอบแต่งตัวแนวโมริ สวมเสื้อผ้าหลวมโพร่งกระโปรงยาวติดพื้นไม่เห็นส่วนโค้งเว้าเอาซะเลย หยวนนั่วโละเสื้อผ้าเก่าทิ้งทั้งหมด เสื้อผ้าใหม่ที่ซื้อเลือกโทนขาวกับดำเท่านั้น เสื้อผ้าเรียบง่ายยิ่งช่วยดึงความงามของเธอให้โดดเด่น การค้นพบสไตล์การแต่งตัวให้เหมาะสมสำหรับผู้หญิง ก็เหมือนการเกิดใหม่อีกหน พอเปลี่ยนสไตล์การแต่งกาย ทรงผมก็จำเป็นต้องเปลี่ยนให้เข้าคู่กัน เธอตัดผมดำขลับยาวเหยียดออกไปครึ่งหนึ่ง ให้เหลือเพียงประบ่า แล้วดัดเป็นลอนใหญ่ๆ หมายเหตุ นาโมริ อ่านว่าโมริมาจากภาษาญี่ปุ่นที่แปลว่าป่า ลักษณะการแต่งตัวก็จะเน้นเป็นธรรมชาติ น่ารักสวมใส่สบาย ใช้งานได้จริง สี earth tone แต่ความพิเศษอยู่ตรงที่โมริไม่ได้จำกัดอยู่แค่การเป็นแฟชั่นเท่านั้น แต่ยังรวมถึงไลฟ์สไตล์อีกด้วย หยวนนั่วเตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยก็เรียกไปเตาออกมา เมื่อทูตสวรรค์ผู้นิ่งเฉยเห็นหญิงสาวเบื้องหน้าก็ถึงกับอึ้งไปครึ่งวินาที เขาเกือบจำเธอไม่ได้ หยวนนั่วเม้มปากยิ้มใช้ดวงตาทรงเสน่ห์จ้องมองเขา นายท่านไปเตากระทั่งคุณก็ถูกมนต์สะกดของฉันแล้วเหรอคะ ไปเตาชักสีหน้าเย็นเยือกใส่ ขอย้ำอีกครั้งประเมินความสามารถของตัวเองให้ดี ปฏิเสธไม่ได้ว่าหยวนนั่วสวยจริงๆสวยจนเขาเหมือนมองทะลุวิญญาณเข้าไปเห็นความงามทรงเสน่ห์ ที่เซี่ยจีมีในอดีต แต่ไม่ว่าเธอจะยั่วยวนแค่ไหนเขาก็ไม่รู้สึกอะไร เขาจะไม่มีวันเดินตามรอยเท้าอาจารย์อย่างแน่นอน อาจารย์เขาบำเพ็ญตนฝึกฝนจนเกือบจะจัดอยู่ในอันดับเทพชั้นสูง1 ใน 10พิภพได้แล้ว แต่กลับยอมละทิ้งทุกอย่างเพียงเพราะเห็นแก่นางมารตนหนึ่ง ในเมื่ออาจารย์ไม่คิดจะจัดระเบียบเวียนว่ายตายเกิดอีกศิษย์อย่างเขาจึงต้องขึ้นมาเป็นผู้จัดการดูแลต่อไป เขาจะทำให้ที่นี่เป็นสถานที่บ่มเพาะพลัง ที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดใน10พิภพณ ภัตตาคารหรูใจกลางเมือง พนักงานหญิงฝ่ายต้อนรับเดินนำอยู่ข้างหน้าแต่เธอก็อดไม่ได้ที่จะแอบชำเลืองมองไปทางด้านขวาอยู่บ่อยครั้ง หยวนนั่วที่สังเกตเห็นสายตานั้นก็ส่งยิ้มสดใสราวกับดอกท้อบานไปให้ พนักงานหญิงผิวหน้าเห่อแดงขึ้นทันที ไปเตาลอยออกมาจากด้านหลังหยวนนั่วด้วยหน้าตาขึงขัง อย่าอ่อยคนเลื่อยเปื่อย ในโลกพันธกิจผู้ปฏิบัติงานสามารถพูดคุยกับผู้ดูแลได้ทางกระแสจิตตามต้องการแต่ตอนนี้หยวนนัวที่ไม่ได้ดูมีอะไรผิดแผกจากปกติ ก็กำลังพูดออดอ้อนในใจอยู่กับไปเตา ขออภัยอย่างสูงนายท่านไปเตาฉันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เกิดใครเห็นเป็นต้องระทวยฉันควบคุมเสน่ห์ของตัวเองไม่ได้หรอก ไปเตาพูดไม่ออกถอยออกไปเงียบๆภัตตาคารแห่งนี้มีทั้งหมด4ชั้น ชั้นบนสุดเป็นระบบสมาชิก ซึ่งห้องพิเศษเหล่านั้นกรุผนังเก็บเสียงเป็นอย่างดี มีมาตรการรักษาความปลอดภัยระดับ First Class เพื่อให้สมาชิกที่มารับประทานอาหารสามารถพูดคุยปรึกษาความลับกันได้อย่างสบายใจ ประตูลิฟต์เปิดออก ประตูห้องตรงหน้าก็แง้มไว้เล็กน้อย ด้านหลังประตูมีชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาคนหนึ่ง แต่งตัวสบายๆ อายุประมาณ 20 ปี ดูมีความเป็นเด็กและผู้ใหญ่ผสานกันได้อย่างลงตัว ราวกับต้นไปหยางที่มีชีวิตชีวา เมื่อชายหนุ่มคนนั้นเงยหน้าขึ้นมอง แวบแรกที่ตาประสานตา หยวนนั่วก็รู้ทันทีว่าทำไมเจ้าของร่างถึงรักชายคนนี้นักหนา ไม่มีผู้หญิงคนไหนปฏิเสธดวงตาที่สดใสราวกับทะเลสาบใต้ท้องฟ้าสีคราม ในฤดูร้อน คล้ายกับมีสายน้ำเปล่งประกายสดใสและชัดเจน แผ่ไอน้ำเย็นฉ่ำอยู่ในดวงตาเขา เมื่อเขายิ้มให้ก็เหมือนเป่าลมเข้าสู่หัวใจของคนมอง ทำให้ความรักบานสะพรั่ง ผู้ชายบางคนเจ้าชู้หลายใจได้ เพราะว่ามีต้นทุนมากพอที่จะทำร้ายคนอื่น หยวนนั่วยิ้มรับสายตาเขา จากนั้นแลกเปลี่ยนสายตากัน เธอก็ขยิบตาให้และส่งเสียงทักทายมาจากที่ไกล ให้เฉินอิน เฉินอินสะดุ้งโหยง เมื่อครู่เขาเพียงเงยหน้ามองออกไปแวบเดียว เห็นอะไรไม่ชัดเจนนัก นึกว่าเป็นคนอื่นเลยส่งยิ้มผูกมิตรที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเองออกไปโดยไม่รู้ตัว ตอนนี้เมื่อปรับโฟกัสเข้ามาก็พบว่า สาวสวยที่ยืนอยู่ข้างนอกคือหยวนนัว แฟนเก่าน่าเบื่อ ที่ทั้งวันเอาแต่นิ้วหน้าคิ้วขมวด แฟนเก่าที่บอกว่าอยากปลีกวิเวกเพื่อบำเพ็ญศีลภาวนา หยวนนัวเนี่ยนะ ทันทีที่หยวนนัวเยื้องย่างเข้าไป เธอก็แกล้งชะงักฝีเท้า จากนั้นก็ก้มลงหยิบกระเป๋าถือที่จงใจทำหล่นลงไป กระโปรงสั้นร่นขึ้นมาเผยเรียวขาเนียนสวย ภาพวับวับแวมแวมทำให้คนมองถึงกับใจเต้น